สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์ สวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้อง มื้อนี้นางหยิมพามาเบิ่งอาหารแลงของมื้อนี้ค่ะ นั่นก็คือ ไก่ใต้น้ำนั่นเอง ไก่บ้านค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่า อาหารแลงของเฮามื้อนี้จะน่ากินขนาดไหนค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็มีลมนะคะ หนาวนะคะ หนาวเดือนเมษา เฮาก็จะหาหยังที่อร่อยๆ กินอุ่นๆ เลยค่ะ กินร้อนๆ นี่ เบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไก่ใต้น้ำสำหรับแลงนี้กับครอบครัวค่ะ น้ำนี่น้ำที่สองแล้วนะคะ สองหรือสามแล้ว เขาเติมน้ำสองค่ะ น้ำที่สอง เขาย้านบ่เปื่อยนะคะ หม้อแบบใหญ่เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อากาศแบบเย็นเลยนะคะ เฮาก็หาอิหยังแซ่บๆ กินกับครอบครัวตอนแลง ตอนนี้เป็นฝีมือของสามีเฮ็ดอีกแล้วนะคะ นางหยิมเพิ่งกลับมาจากตลาด ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิกินเพื่อทุกคนเลยนะคะ แซ่บๆ ค่ะ